สวัสดีครับ โอ้ย หวานนะเนาะ ใส่มีคนดังข้างหลังบ่
บอ
หวานครับหวานมือนี้หวานครับ น้องนนท์ครับกับน้องนุ่น มามายืนครับอ่าตอนนี้น้องน้องอ่าถ้าน้องนุ่นเห็นน้องนนท์นี่น้องนุ่นเหมือนคนพิการนะครับ มือไม้ไม่ค่อยมีแรงต้องให้น้องนนท์ป้อนนะครับไม่ว่าสิไปกินซาบูหรือว่าสิไปกินเนื้อย่างนะครับเนาะเป็นเรื่องธรรมชาติของเขาครับคู่รักบ่าวสาวกันก็ต้อง อันหวานกันจะหน่อยครับที่แรกครับ น้ำตาลอันไอติมนี่โอ้ยเบิ่งเบิ่งไอติมนี่เพื่อนว่าไอติมนี่บ่ต้องอันนี้เลย ไอติมนี่บ่ต้องใส่น้ำตาลเลยครับ มันหวานอยู่แล้ว หวานจนเลี่ยนครับหวานจนเลี่ยน โอ้ยเบิ่งแล้วอิจฉาเนาะพี่น้องเนาะ ความหักมากกลุ่มคืออาจกันคือซุ่มงุ่มหัวครับ ความรักมาพ่อพ่อคือกระท่องงุ่มไว้เด้อ เอาเอากล้องออกหน่อยวะ
ไม่เอาออกอ่า
ไหนเจ๊ใหญ่ไปไหนเหรอ
อยู่ในรถ
รถคันไหน
สี่ประตู
เจอหน้ากันกี่ครั้งแล้วครับ สัมภาษณ์หน่อย
สี่
ฮะ
สี่ครั้ง
สี่ครั้ง โอ้ย ไม่ถามยาวกว่านี้หรอครับ ถ้าเจอหน้ากันสี่ครั้งแล้วขี้ขี้เกียจถามนะครับ ไม่รู้ว่าจะถามว่าอะไรดีเขาถามไปหมดแล้ว แมนบอก เอฟ ซี โอ้อ่า ไอติมหวานไหมครับวันนี้
ไม่หวานเลย
โอ้ย
หมูหวานกว่า
แสดงว่าคนป้อนบ่เป็นยางครับ เล่าบ้านข่อยเอิ้นว่าคนป้อนบ่เป็นยางเนาะ โอ้ไปจะได้รอแค่นี้คือคำข้างครับแค่ ตอนนี้ช่องน้องนุ่นประสบความสำเร็จมากครับ แต่ช่องน้องนนท์ไม่ค่อยลงคลิปเลย เอฟ ซี ทำไมน้อง น้องนนท์ไม่ค่อยลงคลิปเลยครับ
ไม่ไม่ต้องติดตามช่องนนท์ไงติดตามช่อง
ก็เลยบอกว่า อ๋อ ให้น้องนุ่นลงคนเดียวก็พอนะครับ ตอนนี้ก็รุ่งแล้วครับ น้องนุ่นลงคนเดียวก็ได้วันละสองสามหมื่นแล้วครับ
โอ้ยไม่ขนาดนั้น
หมื่นวิวครับหมื่นวิวไม่ใช่หมื่นหมื่นบาท
เอาเหรอ
โอ้แอร์รถคันนี้คือเย็นเลยเนาะพี่น้องเอ้ย
ไม่เย็นเลยเนี่ยร้อนมากเลย
เออ อันไอติมกับหวานครับอ่ะป้อนอีกหน่อยนะป้อนอีกหน่อย
ไม่หวาน
โอ้ยอ้าม โอ้แสบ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  อ่า โอ้แสบแท้เนาะ ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับอ่าเขาป้อนไอติมครับ
เฉยเฉย
โอ้ย ก็ตอบแซ่บๆกว่านั้นรู้สึกเฉยๆไป
อ่า
ก็รู้สึกว่ามีแฮงครับกระซุ่มกระสวยอะไรประมาณเนี้ย
ไม่ ไอติมอร่อยมากเลย
ใช่ไหม รู้สึกว่ามีแฮงมากครับกระซุ่มกระสวยมากเลยตอนนี้ คนป้อนรู้สึกยังไงครับ รู้สึกว่าตอนไหนมึงจะกินเองสักทีนะตอนนี้กูขี้เกียจป้อนแล้วใช่ไหม
ใช่
คนป้อนไว้
ใช่ในใจแบบคิดอย่างนั้น
ในใจคิดอย่างนั้นแหละแต่ไม่กล้าพูดไปนะเพราะว่ามันเป็นข้าวใหม่ปลามันครับ ตอนนี้ก็ป้อนกันอยู่แล้วต่อไปนี่มึงจะแดกหรือไม่แดกครับ
ตอนแรกก็ว่าบุญผลา
ตอนแรกก็ตัวเองมาเขาป้อนอร่อยไหม
ไปมาๆก็
โอ้อร่อยมากเลยโอ
ผ่านไป้สักแบบ
ย
หกเจ็ดเดือนเนี้ย
ผ่านไปสัก อ่าหกเจ็ดเดือนครับ ก็จะว่าถ้า ไม่กินก็ไม่ต้องกินครับเอาทิ้งไว้นั่นแหละ ไม่อยากพูดไปมากกว่านี้นะครับเนาะ น้องนนท์จะคิดว่าอย่างนั้นตอนนี้ก็คิดแล้วครับ แต่ไม่กล้าเว้านะครับ พูดไปก็ไม่ได้ครับ เดี๋ยวเขาจะงอนอีก
ไป
งอนมาเนี่ยโอ้ไม่ไหวเลย อันนั้นไลฟ์สดหรือถ่ายคลิป ฮะ ถ่ายคลิปบ่ มันเป็นไลฟ์สดเขาสิบ่เบิ่งข่อยนะ
เขาจะบอกเขา
อย่าเพิ่งลงคลิปเด้อเดี๋ยวให้พี่ลงก่อนเดี๋ยวไม่มีคนดูพี่
ไม่
อ่าวันวันนั้นไปหาน้องนุ่นที่บ้านครับ น้องนุ่นลงก่อนคลิปสัปเหร่อไม่ออกเลยครับ ยอดวิวตกต่ำมากครับ เขาไปสองหมื่นแล้วสัปเหร่อยังสามพันสี่พันกว่าจะถึงหมื่นตั้งสามวันครับ โอ้เกือบใจขาดครับ
งั้นลงพร้อมกันนะ
ต้อง ต้องให้ช่องพี่ลงก่อนครับ เพราะว่าช่องน้อยๆช่องเล็กๆให้ลงก่อนนะฮะ
หนูก็ช่องน้อยๆช่องเล็กๆเหมือนกัน
เย่ช่องน้อยๆอะไรคนติดตามสามสี่หมื่นแล้ว
สองหมื่น
สองหมื่นที่ไหนสามหมื่นแล้ว อย่ามาความจนจนได้เงินไปหลายหมื่นแล้ว
ยังไม่ได้
อันอันนั้นเขามาจ้างโฆษณาก็ได้ไปสองแสนกว่าบาทแล้วครับว่าอยากสิบอกบอกกล่าวซื้อๆ พูดไปก็ว่าขายน้องขายนุ่งนะครับ
บอก
เอาอย่าเอาซ้ำนี่แหละ เอฟ ซี มาต้องเบิ่งเพิ่นหลายดอกเพิ่นฮ้อนแล้วตอนนี้เปิดประตูเพิ่นโดนเหรอ ในใจคิดด่าแม่ข่อยเราว่านี่ตอนไหนมึงสิไปยักเที่ยเบาดุแถเพิ่นว่า จักแมนบ่แมนอะว่าเอา ใช่ไหม เอฟ ซี อย่าเพิ่งลงคลิปเด้อน้องนุ่นให้พี่ลงก่อนหนึ่งวัน อ้าวพี่น้องเบิ่งไปหอมปากหอมคอ เดี๋ยวสีดามาอันอีกเด้อว่าอันข่อยมากวนอีกบ่ได้มากวนนี่ข่อยมาเหยาะซื่อๆนะข่อยมาเหยาะ มื้อนี้ผู้ใดได้อีกข่อยนำมันอีกแล้วมื้อนี้ข่อยสิอัดคลิปด่ามันอีกก่อนมื้อนี้ เพราะว่าถ้าเจ้าบ่ด่าข่อยข่อยก็บ่มีแนวเว้านะครับเนาะจักสิเว้าอิหยังต่อไปครับ เอา แซ่บๆครับไอติมตอนนี้ละลายหมดแล้วครับละลายก็ไม่เป็นไรครับคนป้อนยังหวานอยู่แซ
ไม่ห่วานเลยอ่ะ
บ เอากล้องออกก่อนเดี๋ยวถ่ายเอารูปหน้าปกก่อน
นี่
หันหน้ามาหันหน้ามาหนึ่งสองสาม
สับเหร่อฮ้อนแดดเอาเอา
<laughs> เอาไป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 ฮ้อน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 
เฮ้ยกูให้ถ่ายอยู่
พอแล้วข่อยถ่ายผู้เดียวก็พอแล้ว เอาจนหลอนเบิดวะ
บอกอยู่คนเดียวนะ
เดี๋ยวเราจะไปทำเก๋ไงครับมื้อนี้ไปสัมผัสเก๋ไงยังหน่อย เก๋ไงยังอยู่นี่เลย ใช่แต่รถหลายว่ามีคนเบิ่งครับ โอ้ผู้สาวนางอยู่นี่บ่นั่งข้างหลังก็ได้ โอ้เต็มเบิดเลยว่าสิมาสัมภาษณ์แหน่โอ้ยตายแล้วเอาเอาทางนอกก็ได้ครับ
สัมผัสที่ล่ะ ข้างนอกก็ได้
ว่าหันไปสัมภาษณ์อัน ลืมชื่ออีกละ
น้องนุ่น
น้องนนท์กับน้องนุ่นครับวันนี้สิมาสัมภาษณ์เจใหญ่
จ้ะ
สัมภาษณ์ว่าจังไดดีเนาะ
เอามาจากไหนล่ะ
เริ่มต้นว่าจังไดดีคิดบ่ออกบอกบ่ถูก
สิว่าจังไหน
สิมาสัมภาษณ์ว่าอันชื่อหยังครับ
โอ้โห
อ๋อหนูเหรอคะ
ค่ะ
หนูนาค่ะ
หนูนาพาเพลินครับ
<laughs>
ข้างหลังนะครับเดี๋ยว
กันนันกันนัน
ข้างหลังชื่อหยังครับ
ชื่อแพมค่ะ
ฮะ
ชื่อแพม
แฮม ชื่อเฟซก็หนูนาครับ
ค่ะชื่อเฟซพี่หนูนาค่ะ
พี่หนูนา ผู้ใดเป็นน้องก็เอิ้นพี่คือเอาครับ
ค่ะ
มื้อนี้เจใหญ่อันมีความรู้สึกจังไดครับ
หิวข้าวจ้ะ
เอาให้มันได้สี่นาทีเอ้าเขาประกาศแปดสิบแปดเที่ยแล้วนั่นข่อยว่าแล้วคนมันจะว่า
ไม่
ทำไมไม่ไปกินครับ
กินแล้ว
เพราะไม่กล้าไป
โอ้ยเอิ้นร้อยเที่ยแล้วมื้อนี้ทั้งเว้าไม่เก็บข้าวเต็มเดี๋ยวนี้เขากำลังผัดข้าวมาใหม่เต็มเลย
เนี่ย จะไปแล้วเนี่ย
บ่ ไม่ต้องอายหรอกไปทำไม
โอ้กะ
น้องนุ่นสิบ่กลับนำบ่
จ้ากูจะคุยกันบ่เขาลอยอยู่
เนี่ยคุยกันบ่เข้าร้อยแนวไหน
เอาเพิ่นสิไปทางไหนน้อ
จักสิไปทางใดแน่เนาะ
เออจะสิไปทางไหนเนี่ยลูกหนูกับ อยู่นำย่าเนาะ จักงัวจักควายมานะ
งัวก็ปล่อยมันบ่อดน้ำดอกมื้อหนึ่ง
ลูกอะ เนี่ยสงสารเนี่ยมันสิไป ถ่ายรูปอีกแมลง
คือบ่เอิ้นมันกลับบ้านวะผู้ใดสิไปกันน้องนนท์เขาสิบ่ไปส่งอยู่บ่
เขาว่าสิไปทางพุ่นมันไกลเขาสิเอารถไปเฮ็ดอยู่ไสบ้านกวดบ่
รถหยังไปเฮ็ด
เขาว่าแอร์มันเสีย
รถคันใด
รถม้าขาวนั่น
อ๋อบัดนี้น้องนุ่นสิไปนำเขาบ่หรือหยัง
น้องนนท์นั่นว่าสิไปกินข้าวนำกันก็เลยว่าไปปราสาทไปว่าซั้น
อืม อืมก็ไปกินอยู่เพชรปราสาทนี่ครับร้านอาหารแนะนำครับ
บัดนี้ อยู่ตรงไหน
เอาอยู่ปั๊ม
อ๋อปั๊ม
เพชรปราสาทนะ
ปั๊มพีทีอ่ะ
อ๋อ
ไอตรงฝั่งเนี้ยเลยปั๊มปตทมา
ถ้าถ้าถ้าเฮามาจากพุ่นมันอยู่ฝั่งเฮาหันหน้าไปนี่มันอยู่ฝั่งนี้เนาะใช่ไหมเพชรปราสาทอาหารอร่อยครับขึ้นชื่ออ่าเมนูแนะนำครับหมอห่อหมกทะเลครับแล้วก็ปลาช่อนลุยสวนนะครับที่นั่น
ใช่ใช่ใช่
บัดนี้เพิ่นก็ว่าให้ไปโลตัสประโคนชัย
โอ้ตัดประโคนชัยมันบ่มีหยังขายมีแต่เคเอฟซี
บัดโลตัสประคาประโคนชัยอ่ะ จากนี่ไปอ่ะมันสิบสามกิโลใช่ไหม แล้วถ้าถ้าถ้าจะตีกลับกลับบ้านเนี่ยมันตั้งสามสิบกับสี่สิบโลอะ แล้วเด็กน้อยอ่ะเอา เราไม่ได้มาแค่สองคนนี้ใช่ไหมมันก็ค่อนข้างที่จะ ยากต้องใจเขาใจเรา
ก็แม่นอยู่ครับ
มันก็สิยากอยู่อยู่เดะหิวข้าวเดะนี่เว้าอีหลี
เอ้าหิวข้าวก็ไปกินติ
ว่าสิว่าเด้ อ
เอฟ ซีเอ้ย
เปิดเพลงก็บ่เปิด
เปิดจะได้เปิดเพลงเขาก็ว่าอั่น
อึมตึมอึมตึมอยู่
เปิดเพลงเขาก็ว่าปิดปิด อั่นติดลิขสิทธิ์ว่าซั่นเอาอีกแล้วกู
อืม
เขาบ่ให้เปิด
เอามาหยังซั้นเครื่องเสียง
เอามาเว้าซื่อซื่อเห็นบ่บ่วางไมค์จักเทื่อ
เอามาเถอะ เพิ่นสิสร้างเรือนทับหม้องเก่าซั้นบ่
บ่หยับออกมาอีกอยู่หม้องตกกกบักพร้าว
อ๋อ คิดว่าสิสิเฮ็ดหม้องเก่าว่าคือสิเฮ็ดหม้องเก่าวะ ว่าบ้านข่อยเขาเจ้าก็บ่เคยเฮ็ดหม้องเก่า
แม่นอยู่ ผู้ใดเฮ็ดหม้องเก่าก็ซวยไปอีกรอบหนึ่ง
แม่นแล้วมันสิเกิดอีกมันสิ
เราต้องหยับออก อย่างที่ไรก็ครึ่งกลางๆหรือออกเบิดเลยแฮ่งดี
ให้ออกเบิดแหน่ยังดี
วันนี้เขาคุยไม่ค่อยลงรอยกันนะครับ เพราะว่า อ่า ไปสัมภาษณ์น้องนุ่นกับน้องนนท์ว่าเจอหน้ากันครั้งที่สี่แล้วครับ ก็เลยไม่ เขาก็เลยคุยกับเจ๊ใหญ่ไม่ค่อยลงรอยครับ เขาอยากไปทางนู้นมากกว่ามาทางนี้
หิวข้าวได้เนี่ย
หิวข้าวก็ไปกิน
พี่น้องเอ้ยหิวข้าวเด้
นี่เห็นบ่ข้อยประกาศเว้าในไมค์แล้ว
อ
ผู้ใดบัดนี้ว่าสิคนสิเว้าพื้นแม่นอีหลีครับ แม่นความข้อยเว้าบ่ เพราะว่าเอิ้นไปกินก็บ่ยอมอายหยังบ่มีผู้ใดเลยล่ะอยู่หั้นก็ไอ้ดมนั่งกินอยู่หั้น
ไอ้ดมย้อน
อยู่
ข่อยจะเอารถไปจอดไสมึงข่อยสิยับไปได้บ่เจ้าว่า
นี่ไปจอดเรือนป้าหลังนี่แหมนี่แหมรถเขาออกมาหั้นนี่แหม
บ่ข่อยสิผ่านไปได้บ่หม้อง
ได้ ยับไปก็ไปจอดเขากำลังผัดข้าวตำบักหุ่งออกมาใหม่อยู่
ไปกินข้าวบ่
ขนมเส้น ไม่ต้องอายหรอก
กินข้าวบ่ อีหล่ากินข้าวบ่
ไหนขอดู TikTok หน่อยครับ TikTok ชื่อ TikTok ชื่ออะไร คนติดตามไปแปดพันแล้วครับ เต้นอย่างเดียวครับ มันคือประสาทว่าเดียว
แตวแตวแตว
มาแต
ไลฟ์สดบ่
อ๋อนี่ บ่ถ่ายเอาคลิปนี่แหละว่าหันไปสัมภาษณ์น้องนุ่นกับน้องนนท์มาแล้วนั่งอยู่เทิงรถ
อันไหนพอตัดก็ตัดออกบ้างนะ
ไม่ตัดครับ
อีซี่สดหลาย
ช่องนี้บ่เคยตัดครับ เอาตรงๆเลยครับด่าก็คือด่าครับ จมก็คือจม อันผู้ใดถ่ายรถตายไปรถจากมีคนเบิ่งดอกครับบ่ถ่ายดอกรถก็ถ่ายคนนี่ล่ะมื้อนี้ อุตส่าห์ย่างมาจากกวางตะไกลไปถามน้องนุ่นในเจ๊ใหญ่ไปไหนชี้มาทางนี้แม่คืออยู่ไกลเนาะเนี่ยมา ฮ้อนก็ฮ้อนมา ธรรมดาเลยครับ บ่มีคนมาถ่ายข้อยมาถ่ายช่องเดียวก็พอแล้ว
อืมโอ้ยไผมาถ่ายหมู่ข่อยได้เอา
อ่า แม่น
เออ
เอ้าแต่ไปถ่ายแต่นำเขาผู้ใดสิเบิ่งช่องเราเนาะมีแต่ช่องใหญ่เขาถ่าย
แกจังว่าซะล่ะหัวหมู่ข่อยก็นั่งกระจอยแจนี่รถ
เราก็มาหาของแปลกครับมื้อนี้ โอ้บ่แม่นของแปลกค้รับ
โอ ยของแปลกบอกง่ายบ่รู้
โอ้ยบอกไปทั่วอีกแล้วเนาะ เอามาหาแหวกแนวครับ ของแหวกแนวไม่ใช่ของแปลก บ่แม่นเมียงูเพราะแต่ว่าของแปลกเนาะ โอ้ยข้อยก็เว้าผิดไป เนาะครับเนาะ
เขาดิ
เอาไปกินข้าวติล่ะ
ไปจังไหนรถเขาจอดจอดอยู่
ไป ไปได้
ขึ้นรถจันเจ้า
บ่เดี๋ยวสิย่างลงไปนี่ไปถ่าย
บ่มาให้ย่างดอกมาขับรถน่ะ
ตายอีกแล้ว
ข่อยสิย่าง
นี่แหมนี่เราซื้อไปนี่เลยมันสิมีเรือนหลังหนึ่งบ้านป้าเขานี่แหละก็หัวทุบเข้าไปหั้นเลย เพราะว่าพวกกระสังหรือพวกไหนเขากลับดอก แม่นบ่ซั้นก็ไปจอดหม้องเขาลงปูนน่ะ รถหม้องลงปูนก็บ่มีรถจอด แล้วก็ไปกินข้าวเขากำลังผัดข้าวอยู่ ไป
ไปเถอะขึ้นรถ
เดี๋ยวสิเว้าพื้นข้อยอีก
เพลง
ไม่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 ไปเลย
ยับให้อ้ายนั่งนำ
เดี๋ยวสิย่างไป
บ่ย่างเจ้าก็สิเว้าพื้นข่อยไปอีกบ่
บ่สิปิดแล้วนี่
มันจะได้
เอ้า อันคลิปนี้ก็ขออำลาพาจากพี่น้องไปส่ำนี้ครับ
บ่ บ่เชื่อใจเจ้า
คลิปนี้ก็ขออำลาพาจากพี่น้องไปเพียงส่ำนี้ครับ เอาผู้สาวบายบาย เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวน้องก็จะเปิดช่องช่องนะครับชื่อว่าช่อง
สิพาเจโบไปกินข้าว
เขา
ไม่เที่ยว
ช่อง เอ่อ ตอนนี้เอาพี่หนูนาไปเลยครับ
เอาเฟซไง
เฟซกับพี่หนูนานั่นแหละอย่าลืมไปติดตาม
ตาม จ้า ไปที่ลาบ้านไป
ได้ขายครีมขายของบ่อยู่ในหั้น
บอ
บอ
ขายแต่ความอร่อย
TikTok กลับไปเบิ่งครับเต้นเต้นอย่างเดียวครับ TikTok นี่
เต้นอย่างเดียว
เดี๋ยวจักหน่อยก็เจ๊ใหญ่ก็ได้เปิดช่องนะครับเว้าเก่งกว่าน้องนุ่นอีกเดี๋ยวนี้น้องนุ่นนี่บ่ได้ถ่ายคลิปจักเที่ยอย่าไปเบิ่งในคลิปมีแต่เจ๊ใหญ่ถ่ายให้
ดัง เจ้าปิดเจ้าปิดคลิปเดี๋ยวไป
เอาขอบคุณขอบคุณครับบ๊ายบาย เอฟ ซี ขอบคุณครับ